วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำตะนองเต็มตะลิ่ง
สวัสดีค่ะพบกับช่อง BOKEH TV นะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาลอยกระทงค่ะและอันนี้คือ
เอาใครใครอ่ะแนะนำข้างหลังหน่อย
คุณแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะแม่บุ๋มค่ะ
อ๋อวันนี้วันอะไรลูกวันอะไรครับ
วันลอยกระทงแต่วันนี้ฝนตกก็เลยต้องรออยู่ที่บ้านค่ะ
เดี๋ยวคะเราเราจะไปลอยสระใหญ่เลยใช่ไหมลูก ไหนสระไหนชี้สิหนึ่งสองสาม โอเควันนี้วันอะไรหนูรู้ไหมวันอีกวันหนึ่งครับวันอะไรครับวันนี้ครับ
วันนี้คืออะไรอ่ะ
ฮาโลวีนค่ะ
เมื่อวานวันฮาโลวีน
เมื่อวานคือโรงเรียนจัดค่ะแต่วันนี้วันฮาโลวีนนะคะโอเคปาลุยเลยนะครับมา
โรงเรียนจะจัดวันหยุดก็ไม่ได้ค่ะต้องจัดวัน
อันนี้ เอาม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 า แม่แม่กับลูกยืนมาสิ
ไปโรงเรียนอ่ะ
โอ้กระทงทำไมสวยจังเลยอ่ะไปซื้อมาที่ตลาดใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
เอาทำไมคะทำไงเอาทำไงนี่อันนี้คือใครทำ
อันนี้หนูทำเอง
หนูกับคุณแม่เหรอโอ
ค่ะอันนี้ของคุณแม่
้ยทำไมทำเป็นน่ะ
อันนี้หนูทำเอง อันนี้หนูก็ อันนี้คุณครูสอน
ของใครบ้างของใครบ้างของใครบ้าง
ของหน
ของหูนู
ของแม่ของคุณพ่อ
เอาแล้วของพ่อทำไมใหญ่กว่าเพื่อน
เพราะคุณพ่อตัว
ตัวใหญ
ตัวใหญ่เออโอเค
่ โบเก้ทำเองนะคะ ของคุณพ่อโบเก้ทำเองหมดเลย
สุดยอดมากเลยขอบคุณมากนะครับวันนี้ครับ
อันนี้มีต้นไม้ด้วย
มีต้นไม้โอเคครับลุยเลยครับผมเราจะทำอะไรคุณแม่ครับจุดไฟใช่ไหมอ่ะจุดไฟเลยค่ะจุดให้ทุกคนเลยนะลูกเอาเชิญค่ะโอเคเป็นคนจุดนะครับ
อ้าว จุด ค่ะ
อ่า อ้าวทุกคนขอเพลงนะครับผมเมาคลีล่าสัตว์เมาคลีล่าสัตว์
คิดว่าเพลง Happy Birthday
ข้อเชคอนข้อเชคอนตลกทั้งมัน
ทูบคุณแม่โอ้ my god พ่อไปเลยนะ
ให้มันหมดตลกครั้งมันเอาเร็วค่ะว้า
คุณแม่
คุณแม่ คุณแม่ต้องเอาแยกออกกันแล้วเอาเร็ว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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะจริงๆทูบไม่ต้องไม่จำเป็นก็ได้นะลูกนะต้องแค่เทียนก็เหลือเฟือแล้วครับผมเดี๋ยวก็จะเป็นเหมือนกันเองนะคะลูกนะตัวนี้ค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ะ
ใช่ใช่มันจะไม่ทูบตรงนู้น
รีบค่ะรีบค่ะรีบค่ะ นี่โอเคค่ะโอเคครับติดตัวนี้ค่ะโอเคค่ะเมาคีล่าครับ คุณพ่ออีกแล้วเอาเร็วเร็วกันนี่ค่ะเงียบ เอาพ่อช่วยพ่อช่วยพ่อจะได้เสร็จเร็วๆครับ อ่ะโอเคอ่ะหนูถือของหนูเลยค่ะเร็วค่ะเร็วค่ะเร็วเร็วหนูถือของหนูครับเร็วครับ
พอแล้วพอแล้วลูก
เอาเมาคีเอาเอามาอีกแล้วเอาไม่เป็นไรหักก็หักไปเลยโอ้โหทำไมคุณพ่อมาอีกแล้วคะหนึ่งชิ้นครับ
เอาแต่เทียนเอาแต่เทียน
เมา
ผม
กิน สัตว์เมากิน่
โอ้ยคุณแม คุณแม่เป็นคนออกแบบนะครับทุกคนนะครับผม เอาแต่เทียนก็ได้นะครับผม
ขอโทษด้วยนะคะพ่อแม่คุณคัน
คุณแม่เป็นคนทำเหรอครับแหมเวลามีปัญหาปุ๊บให้คุณแม่ทำอย่างเดียวนะครับผม
เจ๊ระวังร้อนลูกระวังร้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ไม่ครับไม่ครับไม่ครับคุณพ่อขอดึงออกดีกว่าครับ ครับไปเร็ว เอาคุณแม่ถือด้วยครับคุณแม่เอาถือประคองข้างล่างไปรอเลยไปรอเลยเร็วอ่ะคุณแม่ครับถือของคุณแม่ครับเดี๋ยวคุณพ่อเดี๋ยวคุณพ่อมาเอาเองครับไม่เป็นไรจ้าไม่เป็นไรครับผมแค่นั้นนิดเดียว
พ่อคะมันจะไหม้ไหม พ่อก็ พลาสติกอะ
คุณพ่อสวยกว่าใครเลย
เองครับ โอ้ยครับอ่ะนั่งเร็วนั่งเร็วอธิษฐานให้ไวที่สุดเลย
เย็นหน้าจังอุ้ยไม่ใช่ร้อนหน้า
อ่ะ อ่ะ
ค่ะ เอาอธิษฐานค่ะ ขอขมาแม่พระคงคานะคะ ในวันลอยกระทงปีนี้
อ่ะพูดพูดในใจพูดอะไรเลยค่ะ
ค่ะ ก็ขอ
อืม
ว้ายฝนตกแล้วค่ะทุกคน
ขอบพระคุณพระแม่คงคาและขอขมาเธอ
อ่าขอเข้ามา อ่าโอ้ยโบเก้ขาอย่าอย่าก้มอย่างนั้นเดี๋ยวผมหายนะลูกนะเมื่อกี้เกือบแม่ไม่ต้องก้มขนาดนั้นเดี๋ยวผมหายจวดเลยนะลูกไม่ต้องนะโอเคครับผมขอเข้ามาแม่น้ำคงคานะครับเอาลอยคุณเอาคุณโบเก้ลอยก่อนครับ
นี่ เดี๋ยวเราก่อนเดี๋ยวเราก่อน
จ๋องจ๋องไปเลยครับโอ้โหอ่ะกวาดไปลูกวิดไปดิวิดไปดิ โอ้ลอยได้จริงๆด้วยอ่ะทุกคนครับผม โอ้อ่ะอ่ะคราวนี้หนูเป็นคนถือครับคุณพ่อจะลอยบ้างครับดูกล้องคุณพ่อนะครับผม
นี่นะคะ
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่า
อันนี้นะคะ เมาคีล่าสัตว์ นะคะ
ดูครับแม่น้ำ ถ่ายคุณพ่อด้วยสิลูกหนูจะมาได้แค่กระทง สาธุอ่าโอ้โบเก้ทำให้นะครับ เป็นครั้งแรกที่ได้ลอยกระทงนะครับผมอ่าวนไปแล้วครับผมวนไปค่ะวนไปเลยครับผม อ่าโอเคอ่ะสาธุ อ่าโอเคครับอ่าโบเก้สาธุค่ะขึ้นไปแล้วครับอ่าโอเคโอเคครับผมเรียบ
จะเป่าเทียนก่อน
ไม่ได้เค้กวันเกิดปล่อยไปเลยลูกอ่ะโอเคปิดคลิปให้พ่อหน่อยเร็ว
ไม่ใช่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ช่อง BOKEH TV ด้วยค่ะ บ๊ายบาย แล้วก็มีคำถามค่ะ
ไม่ต้องมีก็ได้มั้งเอาอีกเลยครับ
ว่า กระทงนี้คือของใครคะ
โอ้ยใครจะจำได้ครับเมื่อกี้เลยครับแม่แล้วครับ
หนึ่งของแม่ของหนูหรือของ หรือของคุณพ่อใครอย่าลืมคอมเมนต์มาล่างๆด้วยนะคะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะลูกสวัสดีสวยๆกลับมาสวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่สวยหน่อยครับผมสวัสดีครับขอบคุณที่ตามรับชมคลิปนะครับจบแล้วครับ
บ๊ายบาย แม่ขอลองทำหน่อยแม่ ค่ะ แม่